วิธีเปลี่ยนทีวีเก่าที่บ้านนะ ให้ดูออนไลน์ได้ สมัยนี้หลายๆคนก็นิยมดูรายการในแอปแดงกันเยอะมากๆ เพราะมีรายการให้ดูหลากหลายนะ ทั้งรายการทีวีย้อนหลัง ข่าวย้อนหลัง ดู เอ็ม วี ฟังเพลง ดูมวย และคลิปรายการของช่องต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายนะ ทั้งช่องของทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ สำหรับบ้านใครที่มีทีวีเก่านะที่ไม่สามารถเชื่อม Wi-Fi ได้เหมือนทีวีสมัยใหม่ แต่อยากดูรายการต่างๆในแอปแดงนะก็สามารถทำได้ง่ายๆแล้วโดยใช้กล่อง Android ที วี นะกล่องหนึ่งก็อันประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาท ซึ่งเจ้ากล่องเนี่ยก็จะทำให้ทีวีเก่าของเราเนี่ยสามารถดูรายการต่างๆในแอปแดงได้ โดยไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะซื้อทีวีใหม่เลย และเจ้ากล่อง Android ที วี เนี่ยบอกเลยว่าเชื่อมต่อเองง่ายมากๆนะฮะ เพียงแค่เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะจากกล่อง Android เข้ากับทีวีเรา หลังจากนั้นเราก็เชื่อม Wi-Fi เพียงเท่านี้เราก็สามารถดูรายการต่างๆในแอปแดงได้แล้วนะ ง่ายมากๆ อย่างทีวีเก่าของผมเครื่องนี้คิดว่าถ้าจะเอาไปขายร้านของเก่าคงได้มาไม่เท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าซื้อกล่อง Android ที วี มาเชื่อมแล้วยกขึ้นมาดูแอปแดงที่ห้องจะดีกว่า เพราะว่ามีทีวีในห้องมันก็สบายไปอย่างนะ ไม่ต้องลงไปดูชั้นล่างแล้วช่วงนี้กำลังติดดูคลิปสตรีทฟู้ดเกาหลีอยู่พอดี ดูเพลินๆได้ทั้งวันเลยสำหรับบ้านใครที่ตอนนี้มีทีวีเก่าอยู่แล้วหน้าจอมันก็ยังใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้เสียอะไร เพียงแค่ว่ามันไม่สามารถเชื่อม Wi-Fi ได้เหมือนทีวีสมัยใหม่ ก็ลองหากล่อง Android ที วี มาเชื่อมดูนะครับ